สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่องของบุญรอดดั้มTeamนะครับ วันนี้บุญรอดพาท่านผู้ชมมาติดตาม เจ้าส้มเช้งหรือแมคโครฮิตาชิ แซดซิก ร้อยสามสิบครับ ขับโดยหัวหน้าจร๊ยเราครับ จอมโหดมันฮา มาเช้ามาแล้วรอบหนึ่ง สงสัยจะจับปลาพอใจเรียบร้อยแล้ว เอาเครื่องสูบ ขึ้นเรียบร้อยแล้วครับ ทีนี้ก็เริ่มบรรเลงงานได้แล้วครับ นี่ทำการ ทำบ่อสองลูกให้เป็นบ่อเดียวกันครับ แล้วเห็นหัวหน้าบอกว่า จะโกยดินตรงนี้ ลงไปให้มันต่ำลง ให้พื้นก้นบ่อต่ำลงไม่เอาสูงขนาดนี้นะ เดี๋ยวเราคอยติดตามแล้วกัน อาจจะไม่เข้าใจว่าเป็นยังไง เราติดตามไปเรื่อยๆ อ่ะ มาถึงก็ลงรถเลย ทำไมจะเอาปลาหลดมาฝากหรือไง เมื่อเช้านี่ได้ไปหลายตัวเหลือเกินนะปลาหลดเนี่ย อ่ะ นี่ฮะ เอาท่อ สูบขึ้นเรียบร้อยนะ นี่ เอามาวางไว้นี่แหละ
เหลือแต่ปลาหลุด ต้นเห็นหลายตัวอยู่นี่
ยังมีเหลืออีกนะ
ไม่ปลาหลุดถ้าเดนมันออกมันจะอันนี้ดิ
อ๋อ อันนี้ขับรถหรือมาจับปลาเนี่ย ฮะ <laughs> มาขับรถหรือมาจับปลาเนี่ย ดู ดู
ล้างตูด
เดี๋ยวขออนุญาตไปล้างรองเท้าหน่อย มัวแต่จับปลา นี่แหละ ดินจะต้องทอยมาปิดตรงนี้หมดนะฮะ โอ้โห นี่ ไอ้ตรงที่มันเป็นหลุมๆนี่ก็ต้องเอาออกมาหมด เอ้ย เอามากบให้หมด ทำให้เป็นรูปเป็นร่างครับ เป็นบ่อ เดี๋ยวคุณน้าจร๊ยไปลองล้างรองเท้าแป๊บหนึ่ง ผมว่าไม่ได้มาขับรถหรอกมาจับปลา เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งฮะ ยังคาใจฮะ ยังมองหาปลาหลด เพราะว่ามันตัวใหญ่ไง ตัวน่ารับประทานฮะ ก็เลยคาใจจะลองดูอีกทีหนึ่ง บอกว่าเยอะมีเหลืออีกแหละ มีเหลืออีกเยอะ กำลังส่องดูนะ นู่นปลาหลดเหลืออีกเยอะ หัวหน้าว่า มีแต่ตัวใหญ่ๆนะ ตัวรับประทานเลยนะ เป็นๆนี่ต้มโอ้ย ปลาสดๆเนาะ ต้มปลาหลด
ต้มใส่ ไอ้ลูก
อะไร
ลูกกระสัง
โอ้ใบยอดนี่นะ
ไม่ลูกมันอ่ะ เดินเดินไปเดี๋ยวได้เขา
ฮะ
เดินไปปิดทางให้เขาคน
เดินไปปิดทางก่อน ที่ไหนล่ะ
นู่นทุกคนจะเดินไปนู่น
อืม ว่าจะเดินไปปิดทางก่อน นี่แหละ แกบอกว่า ต้องทอยดินนะ เอามาใส่หลุมเนี่ย โอ้โห ไม่รู้กี่ท่อต่อกี่ท่อเลยเนี่ย กี่ท่อนี่หมายความว่าไง ไม่รู้กี่ครั้งไง กว่าจะมาถึง กว่าดินจะมาถึงหลุมนี่ อาจจะเอาไม้ไปทำอะไรอ่ะ โอ้เก็บให้เขา ไม้เป็นปีกอืม เอาเก็บไว้เขาครับ เขาเอาไปลองสูบน้ำ นี่แหละจะทอยมาตรงนี้นะฮะ หลุมนี่แหละ และดินมันไม่ได้อยู่ใกล้ๆด้วยนะ อยู่นู่น ตรงนู้นก็ต้องขุดทำเป็นบ่อเดียวกันครับดินทั้งหมดต้องเอามาไว้เนี่ยแหละ เอาทอยเอา ไม่เป็นไรหรอก เขาเมาเป็นวันอยู่แล้ว เดี๋ยวมันก็เสร็จ ยิ่งหลายๆวันยิ่งดีได้เงินเยอะดี ดูดิรถนี่มอมแมมเลยนะ เมื่อเช้าเดี๋ยวโห บอกเฮียสารีบมาเลยนะ ปลาเยอะแยะเลยผมอดใจไม่ไหว มีแต่นั่งดูไม่กล้าลงไปให้เห็นเขาจับกัน ได้กันหลายตัวเลยนะโอ้ปลาหลดนี่ตัวนี่น่ากินมากเลยครับตัว มีแต่ตัวใหญ่ๆทั้งนั้น งานนี่หัวหน้าจร๊ยฟันเละเลยนะ อยู่นี่มาเกือบจะครึ่งเดือนแล้ว ไม่ใช่สิบสามสิบสี่วันแล้วเลย อยู่ตรงเนี้ยบริเวณตรงเนี้ยนะฮะ กับดูดูท่าทางแล้วก็อีกสามวันแหละกว่าจะเสร็จ กว่าจะเป็นรูปเป็นร่าง กว่าจะเสร็จบ่อตัวนี้นะ อืมดูดิ ตักนู่นมากองไว้นู่นแล้วตักนู่นมาใส่มานี่นี่แหละเขาเรียกว่างานทอยดิน โดยใช้แต่แมคโครไม่ใช่หกล้อฮะ เดี๋ยวเดินไปดูฝั่งนู้น โอ้ไปไม่ได้มีแต่ขี้โคลน นี่แหละไปกบหลุมนู่นแหละฮะ อ่ะจะเดินไปปิดน้ำให้เขาก่อนนะครับ นู่น เดินไปเปิดไว้ครับเพื่อระบายน้ำพอระบายน้ำเสร็จแล้วสูบเสร็จแล้วก็ต้องเดินไปปิดให้เขา ไม่จมแน่นะคงจะไม่จมหรอก เดินไปเปิดยังเดินได้เดินไปปิดก็ต้องเดินได้เหมือนกัน อ่ะเอาไหม ไปเดินไปปิด ไปปิดร่องน้ำครับที่เปิดเอาไว้ตอนสูบน้ำเพราะว่าถ้าไม่เปิดน้ำมันที่สูบไปก็ไม่ไหล ตอนนี้หัวหน้าลองเดินไปฮะเดินลุยเลย อ่ะลุยเข้าไป ลุยอยู่แล้วเราเราขาลุยอยู่แล้ว ทำไมจะหาอะไรอีกล่ะนะ ชอบหาจริง ดีนะหาอย่างอื่นนะถ้าหาเรื่องนี่คงไม่มาถ่ายด้วยนะ แต่เป็นคนชอบหาปลาหานู่นหานี่ฮะแต่หาเรื่องนี่ไม่มาด้วยนะ <laughs> ไม่มาถ่ายด้วยนะ ถ้าเป็นผมนะผมไม่กล้า ลุยไปหรอกโอ้โหดินก็เขียว ขจีไปทั่วแต่นี่เดินลุยอย่างเดียว แต่แกเดินก็มีหลักการนะไม่ได้เดินสุ่มสี่สุ่มห้าเดินไปกดไปครับเดินไปกดไปแต่รอบที่แล้วนี่แกไปเปิดมาแล้วกดดูแล้วไม่มีปัญหา นี่ไปปิดร่องน้ำตรงนู้นนะครับปิดกั้นน้ำเดี๋ยวก็กลับมากลับมาทำงานตรงนี้ต่อ กลับมาแล้วครับ หลังจากเดินไปปิดเรียบร้อยแล้ว อ่ะมาทำงานต่อ ขึ้นไหมเดินขึ้นไหวไหมหรือจะลื่นแหมโอ้โหกำลังยังเหลือยังว่าแหละรถยังใหม่อยู่ อะไรก็ดีไปหมดกำลังยังเหลือ อ่ะจากการทอยดินต่อครับทอยดินต่อ ปลานี่คงจะยุติแล้วนะ นอกจากว่ามันจะโผล่ขึ้นมาให้เห็นถึงจะลงไปจับ แต่ตอนนี้ยุติก่อนทำงานก่อนครับ นี่นะทอยดินไปเรื่อยเรื่อย ดูครับ ดินไม่ใช่น้อยๆนะเนี่ย จะเวียงไปไหนหมด หรือว่าจะเอาไปทางซ้ายด้วย เอาไปทางด้านนี้ด้วยหรือเปล่าโอ้โหถ้าเอาหมดเกาะนี่ เออ เฉพาะทอยก็เป็นวันแล้วสองวันแล้ว ทอยกับขุดนี่ ไม่รวมแต่งนะ อ่ะนี่ก็ผมก็พามาติดตามครับหลังจากสูบ น้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วจับปลาเรียบร้อยแล้วมาดูครับดูการทำงานต่อฮะได้เห็นแล้วนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้พามาติดตามมาต่อครับสำหรับเจ้าส้มเช้ง กับหัวหน้าจร๊ยจอมโหดเรา เดี๋ยวคลิปนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันครับ ขอบพระคุณมากเลยครับที่เข้ามารับชมช่องของบุญรอดดั้มTeam สำหรับคลิปนี้บุญรอดกล่าวคำว่าสวัสดีครับ